นางสนองพระโอษฐ์ ท่านผู้หญิงเกนหลง สนิทวงศ์ ณ อยุธยา ท่านผู้หญิงเกนหลง สนิทวงศ์ ณ อยุธยา เป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านผู้หญิงเกนหลง สนิทวงศ์ ณ อยุธยา เป็นธิดาของพระอาทรปฏิทัต กับผาด เกิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2465 เป็นนางสนองพระโอษฐ์ และเป็นผู้ประพันธ์หนังสือที่สำคัญ ได้แก่ ทำเป็นธรรม หนังสือพระราชประวัติการเสด็จขึ้นครองราชย์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นอยู่คือ หนังสือพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านผู้หญิงเกนหลง สมรสกับพันโทนายแพทย์ หม่อมหลวงจินดา สนิทวงศ์ น้องชายของหม่อมหลวงบัว กิติยากร พระราชชนนี ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านผู้หญิงเกนหลงจึงมีศักดิ์เป็นพระมาตุรานี หรือน้าสะใภ้ ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หม่อมหลวงจินดา และท่านผู้หญิงเกนหลง มีบุตรธิดา3คนได้แก่ พลอากาศเอกจารึก สนิทวงศ์ ณ อยุธยา คุณหญิงบุษบา สนิทวงศ์ ณ อยุธยา และพันตรี ภาดร สนิทวงศ์ ณ อยุธยา